มีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกกันแดดมาใช้กับหน้าแหน่ แต่ก่อนหน้านี้นะปิ่มมีปัญหามากเลยกับการเลือกการใช้กันแดด ซื้อซื้อมานะคะหลายยี่ห้อ บางยี่ห้อก็แพงแพงราคา บางยี่ห้อก็ราคาถูกก็พอมาใช้ก็เอ้าพอทาแล้ว บางยี่ห้อก็หน้ามัน เป็นคราบแหน่ ดรอปแหน่ บางยี่ห้อทาน่ะก็วอก บางยี่ห้อพอเราทาแล้ว มันก็เรียบเนียนดีอยู่ได้ พอเราออกไปข้างนอกไปตากแดดจั่งซี้ ปัดมันเยิ้มกลับมาฟ้าวกลับมาบ้านมาล้างหน้าออก จนมาพ้อกันแดดจ๊ะจ๋าเลยทุกคน ปัญหาที่เว้ามานี่ก็คือหายไปเลยอะ เกลี่ยง่าย กันน้ำกันเหงื่อได้อย่างดี อีกอย่างมันผสมครีมรองพื้นแล้ว บ่ต้องเสียเวลาใช้ครีมรองพื้นอีกต่างหาก กระปุกเดียวจบ ง่ายๆเลยปิ่มสิใช้หลังจากที่เราทาเซรั่มทาครีมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทากันแดดทับไปเลยแต่งหน้าต่อไปได้เลยค่ะ กระปุกราคาอยู่ห้าสิบเก้าบาท ขนาดห้ากรัม ตอนเนี้ยสิบกระปุกห้าร้อยเก้าสิบบาท เขาว่ามันมีโปรโมชั่น สิบกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทต้อนรับสงกรานต์ว่าซั้นส่งฟรีปลายทางเด้อพี่น้องไผสนใจอยากใช้นำก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ปิ่มได้เลยจ้า